ทุกกระแสเที่ยมตรงทุกประเด็นเอสเอ็มเอสข่าวด่วนนิวพัสสมัครวันนี้ใช้45วันรู้เลือกวงการบันเทิงก่อนใครจบทุกประเด็นข่าวร้อนจาก SMS ข่าวบันเทิงนิพัสสมัครวันนี้ใช้ี1 5วันสมัครคลิปพัดนิวบุฟเฟ่กดดอกจัน42648224411สมัครคลิป s t a r ์คคพั t ด u บุฟเฟกดดอกจัน42648233311เฉพาะเรือข่คคาย AAS พร้อมกับงานแสดงอย่างครับกลุมีเป็นการเรียกร้องเยอะมากๆอยากให้เจอกลุ่อะไรก็จะถามกลุตลอดเรื่องนีครับก็ยังจะบอกคําเดิมค่ะว่าตอนนี้สําหรับงานงานละครเนี่ยยังยังยังไม่ได้มีค่ะ <c oughs> ยังไม่ได้มียังไม่ได้มีโอกาสที่จะรับเพราะว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบกบต้องให้เวลากับนาดาค่อนข้างเยอะค่ะแล้วก็คืองานละครอย่างที่บอกคืองานละครเนี่ยจะค่อนข้างไปแต่เช้าแล้วเลิกเสร็จกี่โมงก็ไม่รู้คือเราไม่สามารถบอกได้เลยแล้วก็ อาทที kind of so, likewise, like so, you know. <mon> ่์น <one> ึงกี่วันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนก็จะเสร็จอะไรเงี้ยค่ะซึ่งซึ่งผบก็ยังรู้สึกว่าตอนนี้นาดาอย่างเป็นช่วงที่แบบยังยังยังต้องการเราอยู่เห็นที่เห็นที่หลุยส์กับพี่หลอดอยากได้ตัวน้ำปกมากๆเลยเพราะบอกว่าปกแบบเป็นเป็นคนที่มีฝีมืออยากให้เล่นบทหนักๆอะไรเงี้ยตัผมปบอยากเล่นละครนะแล้วก็คิดถึงด้วยค่ะว่าเราอยากเราอยากกลับไปแบบเจอบรรยากาศของกองถ่ายอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อยากจะแบบ อยากอยากกลับไปทํางานบ้างเพราะตอนนี้อยู่บ้านเฉยๆเลยประมาณใช่ค่ะนานมากนานมากเลยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าเราก็อยากกลับไปทําถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากทําจริงๆแต่ว่ายังไม่ใช่ในช่วงช่วงนี้บางคนก็บอกแหมถ้าเลยช่วงนี้แล้วก็มันก็ไม่รู้จะให้เล่นอะไรแล้วก็ไม่รู้จะมีบทไหนให้เล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่เป็นไรไว้ไว้คือจริงๆอย่างนี้ก็อยากจะบอกว่า กบเข้าใจดีคือคือโดยสถานภาพของกบก็คือตอนนี้แต่งงานแล้วมีลูกแล้วเราจะกลับไปเล่นแบมเป็นนางเอกกันมันก็ไม่ได้แล้วอะค่ะก็ต้องดูบทหน่อยที่ที่ไม่ใช่แหมไม่ใช่ให้เราไปเดินเดินอยู่ในฉากอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมมันมันอาจจะต้องแบบมีบทบาทให้เราได้เล่นใช่ค่ะให้ให้เราได้เล่นได้ใช้ฝีมือแล้วก็แล้วก็ ไม่ใช่แค่ไปเดินเดินอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจมาไม่ใช่แค่ <Okay. S 1> หรือบอทไปเดินเดินมันคงคงไม่ค่อยมีแต่ว่าแหมไม่ได้ทําอะไรมากอย่างเงี้ยเราก็แล้ก็อาจจะ อาจจะต้องดูอะค่ะแต่ว่าต้องต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้ยัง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 ,ยง,ยงไม่ใช่ช่วงนี้อะบทร้ายส,สีใจอีกนี่น็รม่บทร้ายเหรอคะก็คุบอเล่นดีมาก <laughs> ถ้าถามกบเนี่ยก็จะมี2กลุ่มก็คือจะเป็นเป็นเหมือนเหมือนแฟนๆที่ดูละครเราเก่าแก่ก็จะรู้สึกว่าไม่ชอบ,ชอบให้เราเล่ิลายชอบเจ้าน้ำตาแต่ว่าบางคนที่รู้สึกว่าเป็นแบบสมัยใหม่หน่อยก็อยากจะให้เห็นเราเล่นแบบ อะไรอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เหมือนเดิมๆเ,เพราะฉะนั้นเนี่ยกบว่ามันก็ต้องแล้วแต่ในจังหวะนั้นนะคะว่าว่าเราจะได้รับบทแบบไหนแต่ว่ากบว่ากบเนี่ยค่อนข้างจะถนัดไปทางบทแบบชีวิตหนักๆม,มากกว่า,าที่จะไปเล่นแบบร้ายๆเป็นเป็นแบบดราดมา่ดมาดราม่าอีกสักทีปีดีดคนลุ้นว่าอยากให้ยังยังไม่คิดเลยค่ะว่าจะอีกนานแค่ไหนอ่ะค่ะคนลุ้นว่าอยากให้กบลงน้ำซสทซายได้หลายๆคนพูดถึงไม่ทราบว่ากบเคยได้ยินตรงนี้ไหมครับน้ำซสทซายอยากล่นไม่ให้อย่างแนวแบบพูดอย่าพูด จริงๆ,<ล>งๆก็ด้วยด้วยวัยด้วยอายุด้วยบทบาทเนี่ยก็น่าสนใจมากค่ะแตก็ไม่ยังยังยังนึกไม่ออกว่าตัวเราแต่จริงๆล้วหลายคนก็จะมองว่าลักษณะของคนน่าก็ะเช้น่าจะเหมาะเป็นเป็นตัว,ตวที่พ,พี่พี่น้องสนใจเล่นไว<า>้ใช่ไหมแล้วก็น่าจะเป็นตัวนั้นแต่ว่าบอกอ่ยังคือถ้าจะสร้างในช่วงเร็วนี้คงจะยังไม่ได้แต่ถ้าเราบอกว่าสนใจอยากเล่นก็ถ้า จังหวะและเวลาโอกาสหนึ่งที่หมอกอก็สนใจค่ะเป็นเรื่องที่แบบคือเป็นเรื่องที่วัยสำหรับกบเล่นได้ใช่ไหมคะอย่างอย่างถ้าถ้าเด็กๆไปเล่นมันก็จะยิงอาจจะไม่เหมาะสมกับบทบาทแต่ว่าอย่างกบไวกบเนี่ยก็จะเหมาะกับละครที่เป็นประมาณาแบบนั้วอะไรใช่มีครอบครัวอะไรมีข่าวว <c oughs> ่ามีข่าวว่า คุณแดนภาพถาอยาก dungeon, ให kind of ้ผมไปร่วมงานในบริกัทของท่านตรงนี้ยังค่ะยัง donor, Bilder, ยังยังย e ังไม่ได้มีย ah ังไม่ได้ยินครับนยังตอนนี้ได้เจอคุณแดนบ้างมีมก็แน้หลังจากนี้ยังไม่ได้เจอค่ะช่วงนี้ยังยังช่วงนี้ไม่ได้เจอเลยค่ะเชื่อว่าท่านก็งานยุ่งนะคะแล้วก็ช่วงนี้กมก็อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็คงไม่มีโอกาสได้ได้เจอ เร็วๆมีโอกาสได้ติดต่อแล้วไหมคะพี่บไม่ได้ติดต่อเลยค่ะไม่ได้คุยกันเลยช่วงนี้ก็ก็คุณแรงงานยุ่งค่ะค่ะพี่ตกขาดขาดจริง,งเราจะได้เห็นพี่ก,กบกับพี่บุ๊กหรือกับน้องแนาดานีาไ่ไงเล่นโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยคู่กันเป<อ>็นพ่อแม่ลูกมีโอกาสจริงเนี่นย,ยตั้งแต่แรกๆเลยก็มีคนติดต่อนะคะแต่ว่ามันด้วยข้อตกลงบางอย่างที่ไม่ตรงกันดีกว่า ท,ท,ที่ไม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ถูกคัดเลือกอะอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่ามันคือปัจจัยการที่จะได้งานโฆษณามันมีหลายหลายหลายอาาาันนะคะเพราะฉะนั้นปัจจัยข้อตกลงไม่ตรงกันก็ก็ไม่ได้ไม่ได้ไไดร่วงมงานกันก็มีมมหลายตัวติดต่อที่กบมาเยอะค่ะใช่ค่ะมีตามพ่อแม่ลูกมีไหมครับมีค่ะตามพ่อแม่ลูกมีแล้วก็รวมไปถึงแบบสินค้าประเภทงานบ้านเลยก็มีเยอะนะครับมีน้ำยาปรับผ้านุ่มหรือว่าเป็นแบบ มีเหมือนกันนะคะเป็นงานบ้านอะไรเงี้ยเพราะว่าเราเป็นอยู่ในพาทของแบบเป็นแม่บ้านแล้วครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะของใช้เด็กของใช้เด็กนี่ก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าพ้อตกลงไม่ตรงกันจริงๆแล้วนิตยสารอะไรเงี้ยนะคะึุณปกึ้นอะไรเียนิตยสารมีค่ะ ของของนนดามีขึ้นปกเดี่ยวโดยที่ไม่สนใจแม่ไม่เอาคุณแม่ของเรียลเพลนติ้งค่ะเป็นหนังสือเด็กอีกแล้วแล้วก็เขาไปขึ้นปกใกล้จะวางแผงแล้วก็อย่างของกบเองมีแพรแพรใหญ่ค่ะที่ถ่ายไปแล้วลกับน้องใช่นคนเดียวคน<อ>เดียวเลยวันนี้ก็ไม่สนใจลูกเหมือนกันแม่ถ่ายไม่สนใจลูกก็ก็แหมเขาก็ถ่ายตามสภาพเราอะค่ะเพราะว่ากบก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย อย่างโกเวลาออกทีวีบางคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมอบอวบแต่หลายคนที่เจอตัวจริงก็จะบอกว่าเออดูมีน้ำมีนวลหรือผู้ใหญ่หน่อยจะชอบ<ม>ว่าแบบให้เราแบบแบบมีน้ำมีนวลหน่อย้ยคะผู้ใหญ่แต่แบบบางคนก็จะบอกว่าอ้วนหมก็เรื่อยๆค่ะยังมีความสุขกับการที่ปเป็น,<า>นแบบนี้ <laughs> รับประทานก็ตอนนี้ก็เริ่มล้อนมื้อเย็นก็เป็นส้ตมตำอย่างเดียวทานข้าววันละสองมื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแลออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ติดลูกเล่นกับลูกเรียงรูปเี่ทำให้ผอมดูด้วยใช่ไหมรับเมยเขาว่ากันว่าแต่ว่าช่วงนี้น้ะดาเริ่มดูแลตัวเองได้แล้วเราก็ไม่ต้องอุ้มมากเราไม่ต้องวิ่งตามมากอย่างเงี้ยค่ะ่อยให้เขาเล่นในที่ที่แบบปลอดภัยแล้วก็เราก็นั่งและนอนดูอย่างปีน่านอนเข้าโรงเรียนแล้วเนี่ยมีิทริ์ลุ้นว่าน้องกบจะเข้ามาเล่นละครได้ไหมรับเ่ยปีีน่าเข้าโรงเรียนแล้วก็ตามแผนอยากจะมีอีกสักคนอ๋อจะมีอีอเลยเป็นระยะนานไหมคะถึงเดือน มีคนที่สองอะอันนี้มันต้องแล้วแต่ปัจจัยร่วมหลายอย่างคือจะบอกว่าเพราะบางคนก็จะแบบจะมีเลยแต่มันก็ยังมีไม่ได้หรือว่าเขายังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพี่บู๊อยากมีไหมคะลูกตามใจค่ะ <c oughs> ลูกยังไงก็ได้ <c oughs> แต่ว่าโดยแพลนแล้วก็โดยความตั้งใจคืออยากจะมีสักสองคนแล้วก็ยวร้อนดาราเข้าเรียนก็จะมีอีกสักคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนช่วงใช่ค่ะรรู้ลึกวงการบันเทิงอัปเดตข่าวร้อนดาราดัง ใครรักใครใครฉะใครพร้อมสกู๊ปเด็ดโดนใจกับรายการพัสตาบายนิวพลัสรับชมวาไรตี้ข่าวบันเทิงรูปแบบใหม่ได้ทาง i อ m เอมช่องโชว์ทั้ง4ภาคกลางเหนือใต้และอีสานทุกวันพัสตารู้ลึกวงการมายามากกว่าที่คุณเคยเห็น